เปิดโฉมหน้าเจ็ดสวยินดียกมือโหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปชี้ เคารพเสียงจากประชาชนเป็นหลักจากกรณีพรรคก้าวไกลชนะการเลือกตั้งโดยมีจำนวนสส นำเป็นอันดับหนึ่งพร้อมรวมเสียงพรรคการเมืองหกพรรคสามร้อยสิบเสียง เพื่อเตรียมจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากแต่ประเด็นที่หลายฝ่ายกังวล เพราะหลังจากนี้ก้าวไกลต้องฝ่าด่านสวอีกสองร้อยห้าสิบเสียงอีกซึ่งเป็นตัวแปรสำคัญ ปัจจุบันสว ส่วนใหญ่ยังคงสงวนท่าทีไม่แสดงจุดยืนที่ชัดเจนขณะเดียวกันก็มีสวจำนวนหนึ่งที่มีความเห็นว่าควรโหวตให้ฝ่ายที่ได้รับคะแนนสูงที่สุด เพราะถือว่าเป็นฉันทามติจากประชาชนซึ่งล่าสุดมีรายงานว่ามีสว ทั้งหมดเจ็ดรายที่ยินดียกมือมือโหวตให้นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีประกอบด้วย หนึ่ง วัลลภ ตังคณานุรักษ์หรือครูหยุยสมาชิกวุฒิสภา สว ประกาศจุดยืนในการเลือกนายกรัฐมนตรีคือหากใครก็ตามที่สามารถรวมเสียงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้มากกว่า สองร้อยห้าสิบ เสียงตนจะโหวตให้ฝ่ายนั้น สอง ดอกเตอร์ดิเรกฤทธิ์เจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภา สว ประกาศว่าจะรับฟังเสียงประชาชนพร้อมโหวตนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี สาม วุฒิพันธ์วิชัยรัตน์สมาชิกวุฒิสภา สว โดยระบุว่าขอใช้สิทธิสนับสนุนให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในบัญชีพรรคการเมืองที่มีจำนวนสสมากที่สุดได้ทำหน้าที่นายกรัฐมนตรี สี่ เฉลิมชัยเฟื่องคอนสมาชิกวุฒิสภา สว ประกาศว่าจุดยืนของตนไม่เปลี่ยนใครรวบรวมเสียงข้างมากได้ก็พร้อมสนับสนุนตามความต้องการของประชาชน ห้า อำพลจินดาวัฒนะสมาชิกวุฒิสภา สว ระบุว่าผลการเลือกตั้งวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมสะท้อนเจตนามหาชนชัดเจนแล้ว จากนี้ไปควรปล่อยให้กลไกประชาธิปไตยทำงานต่อไม่ว่าใครก็ตามอย่าได้แทรกแซงไม่ว่าจะอ้างเหตุผลใด หก ธนกิจจิตอารีรัตน์สมาชิกวุฒิสภา สว ระบุว่าจะยกมือโหวตให้กับนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรี เจ็ด ภัทราวรามิตรสมาชิกวุฒิสภา สว โดยประกาศจุดยืนกรณีลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีในที่ประชุมรัฐสภา ตามรายชื่อที่พรรคการเมืองซึ่งได้รับเลือกตั้งเป็นสสมากที่สุดคือนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ อย่างไรก็ตามการเลือกตั้งในครั้งนี้ได้สะท้อนให้เห็นว่าประชาชนทุกกลุ่มต่างตื่นตัวอย่างมาก ในการต่อสู้เชิงอุดมการณ์ที่แสดงผลให้เห็นแล้วผ่านการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้คงต้องรอ สวคนที่เหลือว่าจะมีท่าทีเช่นไร